หญ้าให้วัวกัน
ชื่อว่าออเกตอับกชื่อว่าออเกตอับ
ออกูด
ออกูดค่ะ
เหรอคะไหนคะไกด์เล็กไกด์น้อย
อันนี้ไกด์น้อยคือออเกตไกด์ใหญ่คือออกูด
หนูเป็นไกด์เอาหญ้าให้วัวกันค่ะ
โอ๊ยมาไม่ได้มันมา แกทางนู้น
หญ้าจากหน้าบ้านแสนสุขของเรานะคะ ให้ออกุดตัวโตออเก็ตตัวเล็ก
เฮ้ยแม่พ่อเอาให้ออกูดออกูดตัวเล็ก
ดูผู้สั่งการ <laughs> ไหนผู้สั่งการอีกคน
หนูให้ไปช่วย
ผู้กำกับใช่ไหมคะ
กับ
ผู้กำกับ
น้องอันนั้นเป็นผู้กับหนัง
กับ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  ผู้กำกับหนัง
ว่าโฟม เออนะ
อร่อยไหมดูดูดูเดี๋ยวเรากลับมาจาก แปลหญ้าเดี๋ยวจะหมดไหมคอยดู อันนี้ออเดิร์ฟนะคะ
อันนี้ออเดิร์ฟค่ะ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟดิกๆ
ออเดิร์ฟน้องไม่ใช่ยังเอลขนม
ค่ะโอเคค่ะทานให้อร่อยบาย อุ้ยพ่อเอ้ยระวังเนอะ เอ้ยมันก็อร่อยอยู่เนาะ
อะไรเหรอแม่
มันสะบัดเฉยๆพ่อตกใจ
เอาทำไมออเกตได้น้อยกว่า